สวัสดีครับท่านผู้ชม คุยกับวิษณุนะครับ ยินดีที่จะนำเสนอข่าวแล้วก็บทสอนเตือนใจจากสันตะปาปา ฟรังซิสนะครับ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับพระอาณาจักรบ้านเรา ผมก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังแบบเรียบๆง่ายๆ อย่างที่เสนอเป็นประจำนะครับ วันนี้ในปฏิทินคาทอลิกเนี่ย ถ้าเป็นวันที่ 28 มกราคมเนี่ยเราจะระลึกถึงนักบุญโทมัส อาไควนัสหรืออาควิโนอาควิโนนี่เป็นชื่อตระกูลนะครับนักบุญโทมัสเนี่ยเป็นพระสงฆ์แล้วก็เป็นนักบวช
St. Thomas Aquinas, priest, theologian, philosopher,
ของ คาทอลิก
doctor of the Church, was born on January 28,
นะครับ ท่านเป็นคณะโดมินิกัน ซึ่งบ้านเรามีซิสเตอร์โดมินิกันแต่ไม่เห็นพระ
1225 in Sicily. At a young age, he was sent for training in the Monte Cassino Abbey,
สงฆ์นะครับแต่อนาคตไม่ ทราบนะครับ คือใส่ชุดสีงาช้าง
where he impressed the Benedictine monks
แล้ว ก็มีเข็มขัดมีสายประคำ
with his superior intelligence and religious fervor.
นักบุญโท มัสเนี่ยเป็นคนอ้วน
His instructors recognized his superior ability and zeal
นะครับ แล้วก็ โกนศีรษะตรงข้างบนเนี่ยวงใหญ่ทีเดียวในสมัยนั้นนะครับ
in understanding and explaining Christian truth.
ประมาณ อยู่ในปี ศตวรรษที่ 15 นะครับ
Thomas was greatly influenced by John of St.
ในปี 1400 กว่า
Julian, a noted Dominican teacher in Naples.
474 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยที่ท่านเกิด
St. Thomas was convinced that the Dominican order was his calling,
ท่านนี่เป็นคนที่ ไบรท์มาก ที่จะเป็นนักศึกษา intellectual จริงๆ
and he became a novice in 1240.
เป็นลูกศิษย์
To avoid conflict with the family, the Dominican order moved Thomas to Rome.
ของนักบุญ อันแบร์หรือ ว่าอันเบิร์ต นะครับซึ่งเรียนเทววิทยา อย่างลึกซึ้ง
Thomas's mother was so opposed to his entering this order that she requested he be kidnapped by his brothers and held captive in the family castle for 2 years.
สำคัญสุดเนี่ย ท่านได้เขียนหนังสือ สำคัญที่ อ้างอิงปรัชญา ของอริสโตเติลแล้วก็เป็นพื้นฐานเทววิทยาของ
St.
ศาสนาจักร คาทอลิกปูรากฐานอย่าง
Thomas used his time in captivity to become an expert in Scripture, educate his sisters,
แน่นแน่นมาก โดยเฉพาะ ท่านเขียนเรื่องซุมมาเทโอโลจิกา
and memorize long passages of the Bible.
ซึ่ง ไม่ทราบว่าคนธรรมดานี่คือ
St. Thomas's writings were so prolific
เหมือนกับว่าชั้นเทพนะ คือเทวดามาเกิดจริง
they filled 20 volumes of works,
ๆ เขาถึงเรียกว่าท่าน เป็น
known as the greatest influence on Western philosophy,
theologian ที่สูงส่งชั้นเทพภาษาบ้านเรากำลังพูดกันแบบนี้
theology, ethics, metaphysics, and political theory.
แต่ว่าในจิตใจท่านซื่อ
His influence spread worldwide, and his holiness was apparent.
บริสุทธิ์มากเลย จนทำให้ คนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ ในตัวท่าน แล้วก็ท่านก็ยัง
When he completed his treatise on the Eucharist,
เขียน หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่สำคัญนะครับหลาย
St. Thomas was seen by his brother to be lifted in ecstasy.
volume ทีเดียว ชื่อ ว่า Summa Contra
A voice coming from the crucifix was heard, "Thou hast written well, St.
Gentiles นะครับ เรื่องราวพวกนี้ให้นักเทววิทยา
Thomas. What reward will you have?"
เรียนกันแต่พวกเราที่คุ้นเคยมากเนี่ย
Thomas replied,
ก็คือ การรำพึง
"None other than thyself, Lord."
ต่อ รหัส ธรรมหรือธรรมล้ำลึกสูงสุดของศีลมหาสนิท
As one of 33 doctors of the Catholic Church, St. Thomas is held in the highest esteem,
ฉะนั้น เวลา รำพึงเนี่ยที่
with his finest works known as the Summa Theologica,
บทเพลง ที่เป็นที่ดังทั่วโลกก็คือ
in which St. Thomas explains Christianity's most pertinent questions,
Panis Angelicus เนี่ย Panis Angelicus อะไรเนี่ยเป็นเพลง
such as the existence and nature of God.
ที่ คลาส สิกที่ในรำพึงต่อศีลมหาสนิทเนี่ยนะครับ
St. Thomas was commissioned by Gregory X
ฉะนั้น ในโอกาส ที่
to attend
เราระลึกถึงนักบุญ
Council in Lyon, but became ill and died on March 7,
โทมัส แห่งอาควิโนหรืออาไควนัสเนี่ยเรา
1274.
ต้อง
Pope John XXII
ขอสาปาก็เตือนบอกให้เราขอความสว่างจากพระจิตเจ้าได้นำทางให้บรรดานักคิดนักเทววิทยาเนี่
canonized St. Thomas Aquinas on July 18, 1323. He is the patron saint of academics,
ย ได้นำศาสนจักรให้ไป สู่ภาคปฏิบัติให้ติดดิน
universities, and students. We celebrate his feast day on January 28th.
นะครับ ฉะนั้น เทววิทยาเขาเรียกว่า Thomistic เนี่ยของนักบุญโทมัสอาไควนัสเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ที่เห็นจริงได้แต่เพียงแต่เราต้องมาย่อยประวัติของท่านนี่มีเยอะมากเลยแต่ว่าวันนี้ผมจะเล่าเพียงเอาว่าระลึกถึงท่านกันแล้วกันนะครับ เมื่อวันที่ 28 เนี่ยพระสันตะปาปาก็ต้อนรับ ประชาชนที่มาจากทั่วโลกเพื่อจะสอนคำสอนประจำสัปดาห์นั่นเอง แต่พระสันตะปาปาได้เน้นอยู่จุดเดียวนะครับว่า คนที่เป็นบิดานะครับ
The Pope's weekly catechesis was all about the family, and so it was quite fitting that he played a bit with his toddler before starting the audience.
คือเป็นพ่อ เนี่ยใน ปัจจุบันเนี่ย มี จุดอ่อนอยู่ อย่างหนึ่งก็คือ ภารกิจเยอะ
He talked about the family unit and the need to raise the kids right.
จึงไม่มี เวลา ให้กับลูก ฉะนั้นพระสันตะปาปา จึงเตือนไปเลยนะครับว่า ผู้ที่เป็นพ่อเนี่ย
Talvolta
ต้องสละ
in alcune case regnava
งานอื่นๆ
l'autoritarismo,
แล้วให้เวลากับลูก
in certi casi
เพราะไม่งั้น ทิศทาง
addirittura la sopraffazione.
เรื่องชีวิตครอบครัวเรื่อง อะไรเนี่ยมันจะ
Come spesso avviene,
ไปลำบาก
si passa da un estremo all'altro.
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ลูกมันจะกลายเป็นกำพร้า
He also talked about another serious problem, which is absent fathers.
ทั้งที่ มีพ่ออยู่ก็เหมือนไม่ได้มีพระ
From fathers who are simply not in the picture to those who spend all their time and energy on work.
สันตะปาปา พูดคำนี้ พระ สันตะปาปาจึงบอกว่า คำว่า พ่อเนี่ยมันเป็นศัพท์สากล
I giovani
นะครับ เกิดมาก็ปา
rimangono così orfani di strade
อาปา หรือว่าอาเตี ย
sicure da percorrere,
หรือว่าพ่อหรือว่าอะไรก็ว่าไป
orfani di maestri di cui fidarsi,
ก็ปะปะ อะไรเงี้ย คือเป็นคำสากล
orfani di ideali che riscaldino il cuore.
ที่ หลังจากคำว่าแม่แต่เด็กๆจะออกคำว่าแม่ซะก่อนนะครับก็แม่กับพ่อเนี่ยต้องไปด้วยกัน
Vengono riempiti magari di idoli, ma si ruba loro il cuore.
เขาถึงบอกว่า เราจะต้อง
There are strong families out there, but these challenges, he explained, cannot be ignored.
มีบทบาทแห่งการรับผิด ชอบอย่างสูง ผู้ที่เป็นบิดาหรือเป็นพ่อ เนี่ย
He also gave some insight into what he will focus on next week.
ฉะนั้นให้ ไปคิดดีๆพระปาบอกว่าตอนที่พระองค์ได้ เป็น สังฆราชที่
Qualcuno di voi potrà dire:
บัวนอสไอเรสเนี่ยนะครับพระองค์
ma padre,
เจอใครถ้าเป็นผู้ชายจะถามเลยถ้ามีครอบครัว
oggi lei è stato troppo negativo,
เล่นกับลูกหรือยังวันนี้ เล่นกับลูกหรือเปล่า
ha parlato soltanto dell'assenza del padre,
หรือว่าปล่อยให้ลูก อยู่กับบ้านบางทีกลับมาดึกดื่นไม่ได้ เห็นหน้าลูก
cosa accade quando i padri non sono vicini ai figli.
พระเจ้าจึงบอกว่า อย่าให้ลูกของเราต้อง กำพร้าทั้งที่มีพ่อ
È vero,
อยู่
ho voluto sottolineare questo perché
ฉะนั้น เราต้องทำตัวแบบพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์นี่ไม่ปล่อย
mercoledì prossimo
ให้ใครเป็นกำพร้าเลยนะครับฉะนั้นพระสันตะปาปาจึงเตือนคำนี้
proseguirò questa catechesi mettendo alla luce la bellezza della paternità.
โดยเฉพาะจะ เฉลิมฉลอง ปีแห่งครอบครัวเนี่ยบทบาทผู้เป็นพ่อนี่
Per questo ho scelto di cominciare
สำคัญนะครับ
dal buio per arrivare alla
นอกนั้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะลำพึงภาวนาแต่ละวันถึงจดหมายถึงชาวฮีบ
During his Thursday morning Mass, Pope Francis talked about salvation.
รู ที่ คำนึงถึงความรอด ที่พระเจ้าได้มาประทานให้กับเรา
He said Christians are saved individually, but always inside God's community,
ผ่านทางสมณ สงฆ์สมณศักดิ์สงฆ์อะไร ที่ให้เราแต่มีประเด็น
meaning the church.
C'è il pericolo
หนึ่งเนี่ย สาปาฟรังซิสได้เตือนใจเราว่า
di dimenticare
อย่าคิด ว่า
che Lui ci ha salvato
พระเจ้านั้นช่วยเราคนเดียวให้รอด
singolarmente, ma in un popolo.
พระเจ้าช่วยทุกคน ฉะนั้นเราจงเจริญชีวิต
Prestiamo attenzione gli uni agli altri.
ตามที่จดหมายฮีบรู ถึงชาวฮีบรูได้เตือนเราว่า 1.
Non c'è
ความเชื่อต้องมั่นคงแน่นแฟ้น
una salvezza soltanto per me.
ความ หวังจะต้องมี แล้วเราจะ ต้องแสดงออกด้วยความเมตตา
Se io capisco la salvezza così, sbaglio
กรุณา ฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเลยเด็ดขาด
strada. La privatizzazione della salvezza
เพราะว่า พระเจ้า ให้ศักดิ์ศรีความเป็น มนุษย์ต่อทุกคนนี้
è una strada sbagliata.
เท่าเทียมกันนะครับ
The Pope then added that the Church does not have room for so-called.
ฉะนั้นอันเนี้ยผมก็เลย สรุปสั้นๆมา อย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังเตือนใจอีกว่าการเป็นคริสตชนนั้นเนี่ย
During his Friday morning Mass, Pope Francis spoke about the importance of memory in Christian life.
ก็ ต้องกระตือรือร้น พระองค์บอ กว่าปวด ร้าวใจนะ ครับสาราปาบอก
He said that Christians without memory can become
ปวดร้าวใจเวลาเห็นคริสตชนเบื่อหน่าย
lukewarm.
La memoria è tanto importante
เฉื่อยชา จึงเตือนใจว่า
per
น่าจะต้องเตือนสติตัวเองฉะนั้นก็จากจดหมายฮีบรูอีกเรา
ricordare la grazia ricevuta,
จำเป็นต้องทบทวนชีวิตเราตลอด
perché se noi
เวลา
buttiamo via
ทบทวนความเชื่อเมื่อเรา
questo entusiasmo che viene dalla memoria del primo amore, questo entusiasmo che viene dal primo amore,
พบ รักแรก กับพระเยซู เราคำ สอนเราเรียนมาเราต้องทบทวนบ่อยๆแล้วชีวิตนี่ต้องมีความหวังตลอดเวลา
viene pertanto dare ai cristiani
ฉะนั้นพระปาก็เตือนประมาณนี้นะครับ
il tepore.
เมื่อวันที่ 31 มกราคมเนี่ย เป็นวันฉลอง หรือระลึกถึงนักบุญจอห์นบอสโกนะครับ อันนี้ก็ พิเศษหน่อยปีนี้คือเฉลิมฉลอง ที่ท่านนะครับเกิดมา200 ปี 200 ปีนี่ถือว่านานแล้วก็ความยิ่งใหญ่ก็คือคณะซาเลเซียนเนี่ยได้ไปอยู่ทั่วโลกผมไม่ทราบจริงๆว่าจำนวนเท่าไหร่แต่ว่า เกิน 15,000 คนแน่นอนนะครับที่เป็นนักบวชอย่างเดียวนะครับแล้วมีครอบครัวซาเลเซียนอีกล่ะมีซิสเตอร์มีคารวาส จอห์นบอสโกนี่ได้พลิกแผ่นดินเลยนะครับในโลกของเยาวชนเนี่ยฉะนั้นผมจึงขอโอกาสนี้นะครับแสดงความยินดีประการแรกต่อคณะซาเลเซียน ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับก็มีโรงเรียนดอนบอสโกเซนต์โดมินิกอะไรต่างๆก็ว่าไปเราก็แสดงความยินดีกับพระสงฆ์คณะนี้ซิสเตอร์คณะนี้ทุกคนนะครับ แล้วก็นอกนั้นในเมืองไทยเราก็ศรัทธาต่อนักบุญจอห์นบอสโกเยอะครั้งหนึ่งพระธาตุของท่านก็มาเนี่ยให้เราได้ เคารพ สักการะบูชากันไหว้กันขอพรกันนะครับก็มาเมื่อปีที่แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ยังมีพระสังฆราช ปัญญากฤษเจริญนะครับก็ใช้ชื่อนักบุญจอห์นบอสโกเป็นอุปถัมภ์ฉะนั้นเราก็แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับในโอกาสนี้ไม่ทราบว่ายังมีใครหรือเปล่าเอาว่าทุกคนที่ชื่อจอห์นบอสโกเราก็แสดงความยินดีก็แล้วกันเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็มีหลายคนเหมือนกันที่กรุงเทพนี่มีพระสงฆ์มีพ่อวิทยาพ่อวิจิตรแสงหาอะไรพวกนี้เท่าที่ผมจำได้นะครับแล้วก็ใครต่อใครฉะนั้นเราก็ขอแสดงความยินดี จาก รายการของเรานะครับกับทุกคน นอกนั้นผมอยากจะเล่าอะไรให้ฟังอีกครับ ก็เมื่อวันที่ 1เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
The Pope made a surprise announcement at the end of the Angelus in St.
พระสันตะปาปากำลัง สวดอัญชลุก็ ประกาศไปว่า
Peter's Square that he would be traveling to the peripheries of Europe during another trip.
พระองค์อยากจะเสด็จ ไปที่ ประเทศบอสเนียเฮเซโกวีนา
Sabato 6 giugno,
ซึ่งพวกเราอาจจะไม่คุ้นนะครับ ประเทศนี้เป็น ประเทศที่อยู่ในภาวะสงครามมานานนะครับ
a Dio piacendo, mi recherò a Sarajevo,
ก็ คืออยู่ใน พูดง่ายๆว่าอาณาจักรของ
capitale della Bosnia e dell'Erzegovina.
ex ยูโกสลาเวียมาก่อน หรือว่าอาณาจักรของ ยูโกสลาเวียที่แตกสลายไปนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยหรอกซึ่งประเทศนี้อยู่ในคาบสมุทรบัลข่าน
Desidero annunciare che sabato 6 giugno,
ซึ่งมีประเทศใกล้เคียง ก็คือถ้าผมนึกอ่อนออกโครเอเชียนะครับ
a Dio piacendo, mi recherò a Sarajevo,
อยู่ทางตะวันตกมั้งครับ แล้วก็ขึ้นไปทางเหนือ
capitale della Bosnia e dell'Erzegovina.
แล้วก็ยัง มีประเทศเซอร์เบียอยู่ทางตะวันออก ลงมาทางใต้ก็มีมอนเตเนโกรนะครับ เป็นประเทศที่เหมือนกับ
Vi chiedo
ปิดเนี่ยถูกปิดเลยไม่ออกทะเลไม่
fin d'ora di pregare
ได้แต่ยังโชคดี
affinché la mia visita a quelle care popolazioni
ที่มีประมาณสัก 20 กิโลเมตรมั้งดูเหมือนจะทางใต้เนี่ย
He said his goal is to promote reconciliation between Orthodox Serbs, Catholic Croats, and Bosnian Muslims in a place where the wounds of war.
จะมีช่วงที่ เปิด ติดกับทะเล หน่อยหนึ่งไม่งั้นไม่ได้ หายใจ ประเทศนี้เนี่ยครับถูก
Sia di incoraggiamento per i fedeli cattolici, susciti fermenti di bene
อาณาจักรของออตโตมาน ศตวรรษที่สัก 15เนี่ยนะครับ
e contribuisca al consolidamento
ที่จะ ควบคุมตลอดเวลาฉะนั้นก็เลย
della fraternità, della pace,
ทั้งประเทศก็มีอิทธิพลวัฒนธรรมของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับหรือว่าศาสนาอิสลาม
del dialogo interreligioso, dell'amicizia.
แต่ว่าเป็นประเทศที่
Vi chiedo
มั่งคั่งด้วย
fin d'ora di pregare
ภาษา
affinché la mia visita a quelle care popolazioni
นะครับ แล้วก็วัฒนธรรมของตนเมืองหลวงคือซาราเยโว
sia di incoraggiamento per i fedeli cattolici,
พวกเรา อาจจะเคยคุ้นเคยครั้งหนึ่งเกิดสงคราม
susciti fermenti di bene e contribuisca al consolidamento
ข่าวทางทีวีก็พูดตลอด เวลาเรื่องซาราเยโวอะไรเนี่ยการที่สู้รบเผ่าพันธุ์เพราะว่าเป็นประเทศที่
della fraternità, della pace.
เก่าแก่มาก สาปาก็ตั้งใจจะไปเยี่ยมแบบไปเช้าเย็นกลับนะครับ คือวันที่ 6 มิถุนายนปีนี้นะครับ คือไป เยี่ยมไป
The final dates of his trips to Latin America in July, the United States in September, and Africa in November or December have yet to be announced.
สร้าง มิตรภาพ ไมตรีหรือว่า ฉันทไมตรี หรืออะไรก็ว่าไป กับพี่น้อง ชาวมุสลิมที่อยู่ที่นั่น นะครับ ตรงนี้เราก็พระสันตะปาขอคำภาวนาด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ฉลอง
Thousands of pilgrims and consecrated people waited at the gates of St.
แม่พระถวายองค์ในพระ วิหารคือถวายพระเยซูคือแม่พระ
Peter's Basilica to celebrate the World Day of Consecrated Life.
ถือศีลชำระ คือตามธรรมเนียมยิวก็แล้วแต่ วันนี้เป็น วันนักบวชว่าไงผู้ที่ถวายตัวแด่พระเจ้าฉะนั้นปี
Everyone wanted to get a good spot. The ceremony began with a solemn procession with lit candles outside the basilica.
นี้เป็นปีสำคัญสาปาจึง เตือนใจบรรดา เขียน สารแสดงความยินดีต่อนักบวชแล้วก็แนวทางการดำเนินชีวิตในปีนักบวชนะครับผม ก็ไม่มีโอกาสได้
In his homily, the Pope talked about the importance.
เล่ารายละเอียด แต่ต้อง แสดงความยินดีกับบ้านเนนใหญ่แสงธรรมนะครับ
Che noi oggi, come Maria e come Simeone,
ชื่อ ลุกซ์มุนดีหรือว่าแสงธรรมเพราะว่าเป็นการที่พระเยซูคริสต์นั้น
vogliamo prendere in braccio Gesù. Lo otterremo soltanto
ได้นำ แสงสว่างมาสู่โลกนะครับ
se ci lasciamo afferrare dal mistero di
หรือว่าลูเมนเยนซิอุมคือแสงสว่างส่องนานาชาติ
Guidiamo il popolo a Gesù,
ฉะนั้นเราก็คิดถึงพวกเนน ใหญ่ที่แสง
lasciando a nostra volta
ธรรมด้วย นะครับใน โอกาส นี้
guidare da Lui.
นอกนั้นก็มีข่าวอะไรสารพัดที่ผมอยากจะเก็บมาเล่าให้ฟังแบบเร็วๆนะครับ อ๋อมีเรื่องหนึ่ง พระสันตะปาปาก็ห่วงคนจนคนอะไรถูกทอดทิ้งเยอะในวาติกันฉะนั้นก็เลยให้ อัครสังฆราชคอนราด
Next to the famous colonnade in St.
เนี่ย
Peter's Square, the homeless will now have a place to bathe,
ครายิวสกี้ เนี่ย ได้ ประกาศว่าเอาสร้าง สระน้ำอาบน้ำสาธารณะหน่อย
and these facilities are now officially open.
ให้คนที่มันขอทานคนอะไร มาอาบน้ำ
The Vatican has installed several bathrooms complete with showers, sinks, and even an area for barbers.
บ้างอะไรบ้าง คนผมยาวก็มาตัดผม เลยประกาศว่าวันที่ 16 กุมภาพันธ์เนี่ย
The showers have hot water and they will be open every day
ให้คน ประเภทที่ขอ ทานในโรมทั้งหลาย อยากมาเสริมสวยเชิญมาเลยฮะ
except when official celebrations are held in St.
บริการ ช่างตัดผมฟรี
Peter's Square.
แล้วก็อาบน้ำมีบ่อสาธารณะอันนี้เป็นสิ่งที่สา
The homeless will receive a hygiene kit,
ภาองค์นี้แบบมาแปลกๆแล้วก็นอกนั้นก็มี
undergarments, toothpaste, deodorant, soap.
ข่าวที่ได้พบประธานสหพันธ์ของชาวไร่ชาวนาพระสันตะปาปาให้ความสำคัญมากนะครับประธานสหพันธ์ดูเหมือนจะชื่อนาย โรเบโตมอนคาโวเนี่ย ก็ได้โอกาสฉลอง 70 ปีสหพันธ์พระสันตะปาก็ต้อนรับแล้วก็ให้ความสำคัญกับชาวไร่ชาวนาชีวิตเกษตรกรนะครับ นอกนั้นในสัปดาห์ที่แล้วก็ออกพันเอกดานิเอลรูดอฟ
These men and women oversee public security in the Vatican,
ผมจำไม่ได้อันด ริกเนี่ย ก็เป็
and today they had an audience with the Pope.
น พันเอกที่ดูแล
They supervise some of the most important faith sites in the world,
ทหารส วิส ก็หมดวาระนะครับก็ลาออกพระสันตะ
including the millions of pilgrims who visit them every year.
ปาปา ก็ได้ต้อนรับแล้วก็กำลังรอว่าใครจะเป็นผู้บังคับบัญชา
Questo tradizionale incontro mi offre l'opportunità di
ทหารสวิสคนต่อไป นะครับ
rivolgermi.
แล้วพระสันตะปาปายังได้ประกาศอีกวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้เป็น
Wednesday, February 18th.
วัน
It will be a full day for the Pope.
พุธรับเท่าแล้ว เริ่มเทศกาลมหา
As usual, he will lead his weekly general audience with thousands of pilgrims in St.
พจน์นะครับพระสันตะปาปา จึงประกาศว่า ให้ยึด ความเมตตาต่อ ผู้มนุษย์เป็นหลัก
Peter's Square. In the afternoon, Pope Francis will preside over a penitential procession from the Basilica of San Anselmo to Santa Sabina.
นะครับเพราะ ว่าคนยากจน เนี่ยเหมือนกับโดนพายุกระหน่ำ พายุอันนี้ก็ คือความที่ ถูกละเลยไม่มีใครสนใจ
To mark the occasion, he will receive the ashes.
งั้นพระสันตะปาปาในอดีตในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ก็ล้างเท้า
On Sunday the 22nd, the Pope will pray the Angelus from the Apostolic Palace overlooking the square.
คนที่อยู่ในคุก ในปีแรก ต่อมา คนที่พิการปี นี้เดี๋ยวจับตาดู พระสันตะปาปาจะ ล้างเท้าให้ใครนะครับ
Later that day, he will travel
แล้วก็นอกนั้นมีข่าวอะไรครับออกเคียร่ารูบิก
She was a woman and a layperson.
ซึ่งเป็นผู้ ตั้งคณะโฟโกลาเล ได้รับการ
Still, she managed to have one of the biggest impacts in the modern-day church.
เสนอ ให้แต่งตั้งเป็นบุญญราศีนะครับเมื่อวันที่ 28 มกราคม
Her name is Chiara Lubich,
เพราะว่าท่านเนี่ยเคยมาเมืองไทยในปี
and in 1943, she founded one of the biggest movements in the church,
ค.ศ. 1997 แล้วพบพระสังฆราชทางพุทธด้วยนะครับตอนนั้นท่านเกรียง
the Focolare movement. It was during World War II
ศักดิ์ยังเป็นคุณพ่อก็เป็นคน แปล
when it all
วันที่ 22 ถึง
Sunday the 22nd, the Pope will pray the Angelus from the Apostolic Palace overlooking the square.
27 กุมภาพันธ์ สาปาจะไปเข้า เงียบ กับ ผู้ที่ทำงานในคูเรียทุกคนนะครับ
Later that day, he will travel a few miles to the Italian town of Ariccia for his spiritual exercises.
โดยที่พระสันตะปา เลือกเลยให้คุณพ่อบรู โน่ ซากองดินเซกองดินเนี่ย
He will be accompanied by the Roman Curia.
เป็นผู้ เทศ ใน หัวข้อ
His period of reflection will last until Friday the 27th.
ผู้รับใช้และ ประกาศกของ พระเจ้า นะครับ งั้นคงไปเทศนอกโรมแน่พระสันตะปาอยากจะให้ออกไปนอกโรม ไม่ให้อยู่ในบรรยากาศ ตรงนั้น นอกนั้นก็มีเรื่องปัลลิอุมผมเคยเล่าแล้วเป็นผ้าของคอแต่พระสันตะปาบอกว่าจะมีพิธีใหม่ ว่าให้มารับที่ท้องถิ่น แล้วเดี๋ยวผมมีโอกาสจะกลับมาเล่าเรื่องปัลลิอุมเนี่ยในรายละเอียดนะครับสำหรับผมนี่ต้องขอพี่น้องได้เดินทางไปกรุงโรมเพื่อจะไปทำข่าวเรื่องการสถาปนาคาร์ดินัลใหม่นะครับแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ